สวัสดีครับ พวกเราวงสารสิทธิ์บรรเลงครับ ผมนายอภิรักษ์ศรีผัดครับ ชื่อเล่นชื่อภูมิครับ เป็นนักร้องครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายธนากรเรืองสุวรรณครับ ชื่อเล่นชื่อหยางครับ เป็นนักร้องครับ ก็ตอนแรกก็มาเล่นดนตรีกันเฉยๆ สนุกๆครับ แล้วก็เจอรายการนี้ครับ แล้วก็เห็นสนใจแล้วก็เลยสมัครดูครับ
ก็พวกเราก็เจียเวลาเรียนแล้วก็หาเวลามาซ้อมกันเสมอเลยครับ เวลาที่เอ่อมีการแข่งขันที่สูงขึ้น พวกเราก็ซ้อมหนักขึ้นด้วยครับ ก็อยากฝากบอกเพื่อนๆ พี่ๆ หรือว่าน้องๆนะครับที่มีความฝันนะครับ ให้ลองกล้าที่จะออกมานะครับ แล้วก็ลองพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองชอบดูนะครับ เชื่อว่าทุกคนมีโอกาสแล้วก็สามารถทำได้แน่นอนครับ
กิจกรรมในการประกวดวงดนตรีสากลร่วมสมัยคีตวัฒนศิลป์เนาะซึ่งกิจกรรมในวันนี้เนาะก็จะเป็นการเวิร์กช็อปเรียกว่าเรามาเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ทางด้านดนตรีกับผู้เชี่ยวชาญดีกว่าเนาะ
ครับเลยครับ มือเปียกเลยเนี่ย นี่นี่จากไหนครับครับ แนะนำหน่อยในสถาน แนะนำเลยแนะนำตัวหน่อยครับจากไหนครับ ไหวไหมนี่ไหวไหมเนี่ย เอากาแฟสักแก้วไหม เก็บเก็บแรงไว้เก็บแรงไว้เล่นเล่นดนตรีอะไรครับเล่นเครื่องดนตรีอะไร อ๋อโอเคโอเค โอเคเล่นดนตรีอะไรครับ
เป็นเป็นนักร้องครับ
เป็นนักร้อง
พี่เราระหง ไม่อยากพรากขวัญพิรม จางใจของ ใจไปจากนวล
นึกว่าครูพละมานั่งกับนักเรียน
นี่นึกว่า มัวมานึกว่าเป็นอาจารย์เนี่ย เป็นนักเรียน เป็นนักเรียนนะลูกนะ
พี่เกมเล่นอะไรครับ
ครับ
พี่เกมเล่นอะไร
เล่นดนตรีไทย
เล่นดนตรีไทยเล่นเครื่อง
ระนาดทุม
นั่น
ไหวไหมเนี่ย
เขาเล่นกันทั้งวง
ไหวอยู่นะ อ๋อซ้อมเนาะซ้อมบ่อยซ้อมเยอะก็เลยต้อง
ครับพวกผมมาจาก ราชบุรีครับ ชื่อว่า
หัวหงอกไปหัวหงอกไป
รู้ต่อ
ก็อาจารย์ก็ลาให้ทั้งวันเลยครับ
อาจารย์ลาให้ทั้งวันเลย
ลาให้ทั้งวันครับเวลาให้ซ้อมทั้งวันบางทีก็ครึ่งวันอะไรเงี้ยครับ ให้เกียรติเวลาเรียนระหว่าง
อย่างเครื่องดนตรีบ้านเราเนี่ยเครื่องดนตรีพื้นบ้านมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงหลายๆท่านอาจจะรู้อาจารย์อาจจะเคยบอกโดยเฉพาะโปงลางอย่างเช่นโปงลางอย่างล้านนาเนี่ย ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะอย่างที่บอกเราเรามาเล่นดนตรีเพื่อ
หาเพื่อนใช่ไหม อ่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ การให้กำลังใจนะ การที่เราลืมใครสักคนอ่าซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วอ่านี่เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์เรา refer ถึงท่านนะครับ เราก็นึกในใจว่า I can't get you off my mind ลองลองลองร้องให้พี่ฟังเลย
I can't get you off my mind.
ถูกต้องไปด้วยกันนะอีกทีหนึ่ง ต่อเลยตั้งแต่ต้นเอาตั้งแต่ต้นเลยดนตรีมา
I can't get you off my mind. However I try, the fast kindle in my heart
ไปให้ถึง
keeps burning high.
เออเห็นไหมและสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปก็คือว่าเรารู้สึกว่าเราได้ร้องเพลงแล้ว เราได้คุยให้เพื่อนฟังแล้ว
ก็รู้สึกว่าอารมณ์ของเพลงจะเปลี่ยนไปครับ แล้วก็อารมณ์ที่สื่อสารออกไปมันก็จะดีขึ้น ในคำพูดหรือว่าประโยคคำแปลของมันครับความหมายของเนื้อเพลง
เหลือให้เพื่อนเล่าด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจะถูกทุกข้อ
ก็ทำให้เข้าใจในเนื้อเพลงมากขึ้นครับ อ่าแล้วก็ เอ่อ สื่อสารได้อย่างถูกต้องแล้วก็ดีขึ้นครับ
พอเรานึกถึงสิ่งถึงสิ่งที่เราจะสื่อสารนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราจะลืม ความเครียดของ musical ไป
อยากขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจซ้อมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างก็คือฝ่าฟันกันมาด้วยกันทั้งหมดเลย ทั้ง สิบสอง คนนี้ก็ ใช้เวลาทั้งสละเรื่องเวลาด้านการเรียนครับ สละเวลาส่วนตัวในการมาฝึกซ้อมเพื่อที่จะมา ถึงตรงนี้ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กๆโรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัยด้วยครับ ตัวแทนของจังหวัดราชบุรี กองทัพภาคที่หนึ่ง บอกว่าวันนี้จะเป็นวันของเรา ขอบคุณครับ
ขอน้อมมโนสโมทนี ด้วยสุนทรียรส ขออวยพรสุนทรพจน์เป็นกลอนสน
กับการประกวดวงดนตรีสากลร่วมสมัยคีตวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินปีที่ สาม ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัยจังหวัดราชบุรีค่ะ
พวกเราวงสารสิทธิ์บรรเลงพร้อมจะทำการแสดงแล้วครับ ทรงเป็นกำลังใจให้ก้าวเดินในชีวิตปกป้องคุ้มครองประสบนิกรชาวไทย เหนือกล่าวชาวประชาคือพระราชา จอมทัพจอมไทยจอมใจรัก คือขวัญของชาติขวัญของประชา รวมพลังชาวไทยสดุดีทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
สารสิทธิ์พิทยาลัยราชบุรี
สุดยอด สุดยอดจริงๆ
ก็ถือว่าเป็นทีมที่ได้แชมป์ด้วยแล้วก็ได้รางวัล Popular Vote ด้วยนะคะ
ขวัญใจมหาชนนั่นเองค่ะ รางวัล Popular Vote นะคะ ได้มาจากการที่ให้ประชาชนทุกคนนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการโหวตผ่านทาง Facebook คีตวัฒนศิลป์
บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินปีที่สาม ได้แก่ โรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัยจังหวัดราชบุรีค่ะ
ซึ่งน้องๆก็จะทำพิธีรับมอบถ้วยพระราชทานนะคะ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่ชนะเลิศนะคะสำหรับการประกวดคีตวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินครั้งที่สามนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
จาก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม วงนะคะน้อง
ก็ตื่นเต้นแล้วต้องมาเล่นอีกรอบนึงกับงานที่ใหญ่ขึ้นมีคนดูเยอะขึ้น
รู้สึกไงบ้างการแสดงเมื่อวาน
อ๋อสนุกมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ได้รางวัลกลับไป
ตื่นเต้นครับ ก็น่าจะดีดีใจมั้งครับไม่รู้เหมือนกันครับ ก็น่าจะเอ่อเอาไปพัฒนาต่อแบบเอาอันนั้นเป็นประสบการณ์ครับแบบก็ดีใจครับที่ได้ที่หนึ่งครับ
ใช้ชีวิตยังไงต่อไปเนี่ยจากนี้
อ๋อก็ดีครับต้องฝึกซ้อมดนตรีต่อไปเรื่อยๆครับ ให้เก่งกว่านี้ครับ
เมื่อวานยังได้คอมเมนต์เพิ่มนะ
ครับ
ภูมิใจมากครับ
จะตั้งใจทำไงต่อไปครับ
ก็จะพยายามฝึกฝนและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ